สำหรับคลิปในวันนี้ นะก็มีผู้ถามมา บอกหลวงตาครับตอนนี้คนเป็นโรคซึมเศร้ากันเยอะมาก ผมเองก็อาจจะเริ่มเป็น ศาสนาพุทธสอนเรื่องนี้ไหมครับแล้วจะออกจากมันได้ยังไง ตราบใดที่เรามีขันธ์ห้าอยู่ มีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่ แล้วก็ถ้ายังมีอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ก็คือตัวตัณหานั่นเอง แต่เราไม่ควบคุมไม่บริหารขันธ์ให้ดีเนี่ยมันก็จะมากบ้างน้อยบ้าง ส่วนเกินกับส่วนขาดเหมือนกัน นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตอนนี้ว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ดูก่อนอานนท์ถ้าผู้ใดอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร ผู้นั้นจะพ้นจากความแก่ความเจ็บความตาย พ้นจากความโศกเศร้าลำไรลำพันธ์ไม่สบายกายไม่สบายใจความแคบแค้นใจ พวกเราเนี่ยมีความเกิดมีความแก่เป็นธรรมดา เมื่อเกิดมาแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้มีความไข้เจ็บเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความไข้เจ็บไปได้ มีความตายเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้เพราะว่าเมื่อมีอัตตาก็ต้องมีอนัตตาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเอง เป็นกฎของโลกที่ตกอยู่ใน เรื่องของพระไตรลักษณ์ ถ้าตราบใดยังมีการเกิดจะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาผีเปรตสัตว์นรกอสุรกายเกิดเป็นพรหมอยู่ในภพสามเนี่ยกามภพรูปภพอรูปภพเนี่ยย่อมตกอยู่ในข่ายอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะนั้นในโรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นชื่อเรียก ชนิดหนึ่งของโรค โรคบางอย่างเนี่ยถ้าเป็นโรคทางกายก็ต้องไปหาหมอ หมอทางกายถ้าโรคทางจิตก็ไปหาหมอทางจิต พระพุทธศาสนาสอนให้ออกจากไอ้พวกสิ่งเหล่านี้โรคบางอย่างก็รักษา ก็หายไม่รักษาก็หายโรคบางอย่างรักษาก็ตายไม่รักษาก็ตายเพราะมันตกอยู่ในข่ายเกิดแก่เจ็บตายอนิจจังทุกขังอนัตตาเราไม่สามารถล่วงพ้นไปได้ ต้องทำลายคำว่าเราทำลายการยึดมั่นถือมั่นตัวนี้ทิ้งไป ให้เห็นเป็นสักแต่ว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปโดยที่เรียกว่าเรามีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งถ้าเกาะตนอย่างเดียวแล้ว ถามว่ากายเราต้องตายไหมก็ต้องตายเวทนาก็ต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป จิตเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปธรรมชาติมันตกอยู่ในพระไตรลักษณ์คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสยะสภาวธรรมทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายนี่ไม่เที่ยงธรรมทั้งหลายนี่ไม่ใช่ตัวตน เพราะนั้นถ้าเราสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรเราก็คงจะเห็นการเรียบเรียงของครูบาอาจารย์ โบราณอาจารย์เขาเรียบเรียงมาจากคำสอนพุทธเจ้ามาอธิบายให้ฟัง ให้เราจำย่อๆถึง ยอดใหญ่ใจความในชีวิตประจำวันตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอน พระพุทธเจ้าเรื่องสอนเรื่องทุกข์กับความดับทุกข์เนี่ยความเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็เป็นโรคชนิดหนึ่ง แล้วถ้าไปเปิดดูในเน็ตถ้าอยากรู้รายละเอียดโรคซึมเศร้าเป็นยังไงก็ไปเด้าไปดูแล้วรายละเอียดมันเยอะมันเป็นด้วย เขายังหาสาเหตุอะไรที่ชัดเจนอะไรยังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นที่โรค ผสมทางกายกับทางใจทางจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนเราเนี่ยนะ ให้ออกจากไอ้สิ่งเหล่านี้ออกจากอุปทานขันธ์ทั้งห้า แต่รูปเนี่ยเป็นส่วนของกายเนี่ยถ้าบริหารรูปไม่ดีอ้วนไปผอมไปหิวไปอิ่มไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บ ต้องรู้จักการออกกำลังกายให้เกิดความพอดี ให้ละอุปทานให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม นะเป็นการดำเนินชีวิตธรรมชาติอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นนามก็คือฝ่ายที่เป็นใจเนี่ยเราต้องละอุปทานว่าเป็นใจของเราให้ได้ละเวทนาละสัญญาละสังขารละวิญญาณก็คือเจตสิกกับจิต นะไม่ให้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นก็เรียกว่าอุปทานขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเป็นตัวทุกข์เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์สอนสติปัฏฐานสี่ไว้ ข้อธรรมในธรรม ว่าให้เห็น ให้พิจารณาแล้วเพื่อให้ละอุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นข้อปฏิบัติข้อธรรมในธรรมจากหยาบไปสู่ละเอียดไปเรื่อยๆให้บริสุทธิ์ไปเรื่อยๆมันจะได้พ้นจาก ความเกิดแก่เจ็บตาย ก็พ้นจากอุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นเอง แต่ถ้าพ้นจากอุปทานจากกายก็ให้เห็นกายแล้วก็ในกายถ้าเข้าไปยึดกายก็เรียกว่าอุปทานอุปทานในรูปอุปทานในกายหยาบ หรือจะเป็นรูปละเอียดกายละเอียดตามลำดับเข้าไปตามลำดับชั้นเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าเราจึงสอนว่าให้มีธรรมมันนี่ก่อนที่พึ่งก็คือมีสติให้ตรงสัมปชัญญะแทนที่จะมีสติอยู่ที่กายอย่างเดียว ทำไมต้องมีสติที่กายอ่ะมันไม่ต้องไป ถ้าเรามีสติภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ซึ่งเป็นอายตนะภายนอกเนี่ยมันโอ้โห แสวงหา คล้ายๆว่าวิ่งไป เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์เนี่ย แต่บางครั้งเนี่ยเราก็ต้องอาศัยไอ้สิ่งเหล่านั้นสมมติว่าการไปได้ไปเรียน ภาษาอังกฤษที่อเมริกาเนี่ยไปตกกระแสเขาเนี่ยมันก็ อยู่ในประเทศหรือในประเทศอังกฤษมันก็ทำให้เราถูกกลืนไปแล้วก็ ถูก นะยอฉาบย้อมแล้วทำให้เป็นได้ง่าย ทำให้พูดภาษาอังกฤษได้ง่ายได้คล่องสำเนียงก็อะไรแต่ไม่อะไรก็ถูกกลืนไปตามเขามันก็ฝึกได้ไม่ยาก แต่ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษด้วยปัญญาคือเรียนที่ประเทศไทยเราแต่เรียนทางอินเทอร์เน็ตก็ดีเรียนทางอะไรแต่ไม่อะไรเนี่ยบางที มันไม่ได้ถูกกลืนไงถ้าเราไม่สนใจจริงเราไปเรียนตามวันๆตามเวลาบางที10 ปีก็ยังพูดไม่ได้ เวลาเขาบอกเราจะสื่อสารแต่ละทีเนี่ยโอ้โหมันจะต้องมีการแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เราเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปอยู่ใน สภาพที่ไม่เหมาะสม และความตั้งใจของเราเราไม่อุทิศให้จริงๆเนี่ยมันก็เป็นได้ยาก การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน พูดไปเรื่อยเลยคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องถ้าโรคซึมเศร้าแล้วเนี่ย ปัจจุบันเป็นกันมาก มีอาการเครียดเกินไปควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ข้าพเจ้าเราทดลองไป สอบสวนคนที่เขาเป็นโรคซึมเศร้ามา <laughs> นะ แล้วก็ศาสนาพุทธสอนเรื่องนี้แล้วจะออกจากมันยังไงก็ว่าอุปทานในสังขารในการปรุงแต่งได้เกินไปหรือในสัญญาของเราที่สั่งสมมามากทำให้เราคิดไปเรื่องเนี่ยเรานึกไปในเรื่องอดีตแล้วทำให้เกิดความเศร้าใจ อยากจะกระโดดตึกฆ่าตัวตายบ้างอะไรแต่ไม่อะไรไม่มีกำลังใจบ้าง มันได้ให้เกิดสาเหตุมันเป็นได้ทั้งทางกายทางใจผสมผสานกัน พระพุทธเจ้าสอนให้ออกจากสิ่งนี้เราจะพ้นจากความไข้เจ็บ นะถ้าผู้ใดมีเราเป็นกัลยาณมิตรผู้นั้นจะพ้นจากความแก่เจ็บตายเพราะฉะนั้นให้เจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อออกจากอุปทานขันธ์ทั้งห้าก็เรียกให้เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่ที่ข้าพเจ้าแนะนำ ให้ดูความรู้สึกที่ลงกระทบปลายจมูกจนกระทั่งมันเต็มแล้วจนกระทั่งมันเห็นทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วเห็นใจเต้น นะจนกระทั่งแน่นเครียดแล้วก็โล่งไปเนี่ยเราจะพ้น จะพ้นจากไอ้สิ่งเหล่านี้พ้นจากสัญญาพ้นจากสังขารการปรุงแต่ง ก็พ้นจากอุปทานเนี่ยอุปทานในรูปในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดูมีแค่ดูใจเต้นแน่นเครียดลงฮะ ทำให้เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทำเรื่อยๆเนืองๆแล้วประคองอารมณ์ไปเดี๋ยวไอ้โรคซึมเศร้า มันก็จะหายไปเองอ่ะพ้นจากความไข้เจ็บเนี่ย พ้นได้พ้นอย่างนี้ นะข้าพเจ้าเนี่ยมันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยเรื่องของการที่ว่าเรารับอารมณ์ทั้งวันทั้งวันทั้งวันแล้วเราก็เครียดโอ้โห มันเครียดมากเครียดแล้วบางทีเครียดทรงตัวมันเหมือนเป็นสมาธิเป็นฌานไปเลยอันนี้ ถ้าเราปล่อยอารมณ์ไปข้างนอกไปตามคอมเนี่ยมันเครียดอย่างนั้นนะพอเรานั่นพอเราเลิกแล้วเราก็ดึงกลับมาเข้าความภายในเนี่ยดึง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 มึงเอาหน้าสมาธิที่ปล่อยไปดึงมาให้เต็มอยู่ในฐานกายฐานเวทนาฐานจิต และจนกระทั่งมันมีกำลังปุ๊บเราก็เจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะมันก็ละอุปทานในขันธ์ห้าเราได้ นะ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะก็คือละอุปทานขันธ์ห้าได้ ละจากรูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์ก่อนแล้วก็มาเข้ามีตนมันนี่ก่อนที่พึ่งแล้วก็ละ ความยึดมั่นถือว่าเป็นตัวกูของกูเนี่ยโดยการเจริญสติให้ตรงสัมปชัญญะให้ชัดในสัมปชัญญะเดี๋ยวมันจะหลุดออกมามันก็พ้นได้ พ้นอย่างนี้พ้นจากความไข้เจ็บพ้นจากความแก่พ้นจากความตายได้จากไอ้สิ่งเหล่านี้แต่ร่างกายเรามันก็ต้องตายเป็นธรรมดาแล้ว แต่โรคเนี่ยบางอย่างรักษาก็หายไม่รักษาก็หายรักษาก็ตาย